บริษัทฮาไม่จำกัดอาทิตย์นี้เตรียมพบความฮาของคู่หูดูโอ โบ-จ๊อยซ์
ป้าเลยนะ
อุ้ยน่ารักอิจฉา อิจฉา
มันงูเห่า
นี่มือเราก็ยังเอาเหมือนกัน
แล้วแค่นี้มึงดูหน้ากูตอนนี้ดิ
นี่คะ ไม้จิ้มฟันของจอยนี่ดีขนาดไหน ขนาดฟันเหยินขนาดนี้ยังใช้ได้เลยค่ะ
เออเท่านี้ที่กูรออยู่อีก
แล้วเพราะอะไรที่ทำให้นาคอมต้องออกอาการแบบนี้
ไอ้อะเอ้าหายหายไปไหนมาไอ้จะมาเที่ยวทำเที่ยวไอ้จะรอ ที่ว่ามามามาไปอยู่เงี้ยก็เข้าใจไหมเดี๋ยวที่อยู่ไง จะไปไหม เอ้าอันนี้เดี๋ยวนะ
เก้า เมษายนหาพร้อมกันทั่วประเทศค่ะ